สำหรับท่านที่ซื้อชุดเรียนซ่อมเมนบอร์ด MacBook และ Notebook แบบเรียนด้วยตัวเองที่บ้านไปนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องการเปิดไฟล์ E-book แล้วไม่สามารถลิงก์ไปที่วิดีโอใน E-book ได้นะครับ ไฟล์ที่ใช้เปิด E-book เนี่ยเป็นไฟล์ Acrobat ไฟล์ พี ดี เอฟ นี่แหละครับ เปิดเข้าไปก็สามารถที่จะคลิกดู hyperlink ได้ว่าคลิกตรงรูปมือคลิกเนี่ยนะครับ แต่ว่าเราต้องเปลี่ยนเป็น Hand Tool หรือว่าเป็นเครื่องมือแบบมือจับนะครับ ถ้าเป็นแบบ Selector Pointer เนี่ย เวลาคลิกแล้วมันจะเปิด hyperlink คลิปวิดีโอไม่ได้นะครับ ต้องไปเลือกเมนูที่เป็น Hand Tool นะครับ ที่เป็นรูปมือนี่ครับ คลิกตรง Hand Tool แล้วก็เป็นรูปมือ แล้วก็เลื่อน pointer เมาส์ไปแล้วก็คลิกนะครับ ถึงจะคลิก hyperlink ไปที่คลิปวิดีโอได้นะครับ แล้วมันจะมีข้อความแจ้งเตือนก่อน กดคลิกปั๊บมันก็จะลิงก์ไปที่วิดีโอทั้งซ่อมโน้ตบุ๊กแล้วก็ MacBook ซึ่งในส่วนของ e-book เนี่ยผมทำ hyperlink ไว้หลายจุดมากนะครับ ซึ่งให้ตรงกับบทเรียนที่เรากำลังเรียนพอดี แล้วก็สามารถคลิกลิงก์ไปที่วิดีโอได้เลยนะครับ ส่วนวิธีอื่นๆนะครับ ในกรณีที่ว่าเราไม่ใช้ไฟล์ พี ดี เอฟ สามารถที่จะใช้ไฟล์ PowerPoint ได้นะครับ ซึ่งไฟล์ e-book เนี่ยผมจะให้ไป สอง แบบก็คือเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็เป็นไฟล์ PowerPoint นะครับ สามารถที่จะดับเบิลคลิกแต่ว่าต้องลงโปรแกรม Microsoft Office PowerPoint เอาไว้ก่อนนะครับ จากนั้นหลังจากที่ Open File เข้า PowerPoint ได้แล้วนะครับ ก็ให้กดไปที่ Slide Show ครับ เพื่อที่จะให้มันโชว์สไลด์ขึ้นมาเป็นคล้ายๆ e-book นะครับ แล้วก็จะมีส่วนเชื่อมโยงแบบ Hyperlink เหมือนกัน แต่ว่าดูผ่าน PowerPoint แทนแบบนี้นะครับ จะเหมือนกันครับ แต่ว่าแล้วแต่ใครสะดวกใช้แบบไหน ถ้าเป็นแบบไฟล์ พี ดี เอฟ ก็ง่ายดีตรงที่ย่อขยายส่วนของ e-book ได้ง่ายหน่อยนะครับ สนใจตรงไหนก็สามารถที่จะซูมเข้าซูมออกได้ง่ายหน่อย ส่วนแบบ PowerPoint เนี่ย มันก็จะเป็นหน้าตาราง PowerPoint ซึ่งย่อขยายไม่ได้แบบนี้นะครับ ถ้ามีการขยายมันจะกด Hyperlink ไม่ได้อ่ะทำลักษณะเดียวกันนะครับ คือใช้งานได้ทั้งสองแบบ ทั้งแบบไฟล์ พี ดี เอฟ แล้วก็เป็นแบบ PowerPoint ไฟล์นะครับ ส่วนบางท่านเนี่ยอาจจะเปิดด้วย Acrobat Reader แล้วมีปัญหา ผมแนะนำให้ลงโปรแกรมพวกโปรแกรมเปิด e-book ด้วยโปรแกรม Fox ไอ ที น่าจะอ่านอย่างนี้นะ น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งผมให้ไปใน Flash Drive เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าวิธีการติดตั้งเนี่ยต้องปิด Windows Security ก่อน พวก Antivirus ต่างๆ ต้องปิดก่อน ไม่งั้นไฟล์ crack ต่างๆ มันจะลบไฟล์นั้นทิ้งนะครับ เข้าไปที่ Virus Protection นะครับ แล้วก็มาเลือกตรง Manage Setting นะครับ แล้วก็ Real Time Protection ให้ off เอาไว้ก่อน off ตรงนี้เอาไว้นะครับ เดี๋ยวมันจะกินไฟล์พวกไฟล์ crack ต่างๆ จากนั้นก็ทำการติดตั้งโปรแกรมสำหรับเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ ได้เลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่ายไม่หมดอายุ แต่ว่าต้อง crack ก่อน ก็กด next ไปเรื่อยๆติดตั้งนะครับ อันนี้ผมไม่ติดตั้งให้ดูแล้วกันเนาะ หลังจากติดตั้งเสร็จเนี่ยก็ทำการ crack นะครับ ไฟล์ crack อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ให้เปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็ กด patch กด patch ไฟล์ได้เลยนะครับ หลังจากกดเสร็จก็ตัวซอฟต์แวร์ก็ใช้งานได้แบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาเปิดส่วนของ E-book ของเราได้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เปิดด้วยโปรแกรมที่อ่านไฟล์ พี ดี เอฟ ได้จะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันย่อขยายแล้วก็ใช้งานง่ายดี แล้วก็เป็น E-book ที่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูง่าย แล้วก็ย่อขยายใหญ่หรือว่าเล็กลงตามใจชอบในขณะเดียวกันก็ยังสามารถที่จะกดฟังก์ชันส่วนของ hyperlink ได้อยู่นั่นเองนะครับ